สวัสดีนะคะ สวัสดีเพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกคน วันนี้พบกับแม่หมอช่อง Abundant Love Tarot อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาให้ไพ่สามสำรับนี้นะคะ มาเปิดให้คุณรู้คุณเห็นในหัวข้อของเราในวันนี้นะคะ อิสรภาพของคุณจะถูกเปิดออก นี่เลยค่ะ เราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ สำหรับวันนี้ก่อนอื่นแม่หมอก็ขออวยพรให้กับทุกๆคนที่มารับชมคลิปของแม่หมอเนาะในวันนี้ ขอให้ทุกคนมีความสุข ประสบความสำเร็จในอาชีพหน้าที่การงาน และมีรายได้ที่มั่งคั่งมั่งมีประสบความสำเร็จทุกๆช่องทาง สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ไม่เจ็บไม่จนทุกๆคนเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้แม่หมอจะใช้ไพ่สามสำรับนะคะ มีไพ่ทาโรต์สองสำรับนะคะ แล้วก็มีไพ่ออราเคิลกุญแจเนาะ มาเปิดให้คุณได้รู้ได้เห็น ว่าอิสรภาพของคุณน่ะ จะได้ปลดปล่อยอิสรภาพของคุณหรือยัง ในที่นี้คุณไม่ได้ติดอะไรเนาะ แต่อิสรภาพของคุณมันมีอิสรภาพในจิตใจหรืออิสรภาพทางร่างกายบางคนแต่ละคนมันก็จะไม่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาให้ไพ่บอกกล่าว สิ่งที่ควรรู้ให้คุณได้รู้เลยค่ะ ไพ่ออราเคิลกุญแจนำก่อนนะคะวันนี้ ขออนุญาตครุครูบาอาจารย์ องค์ประจำตัวของข้าพเจ้า และขออนุญาตครุครูบาอาจารย์ องค์ประจำตัวของผู้ที่มาพบเห็นคลิปนี้ มีสิ่งใดควรรู้ให้ได้รู้ มีสิ่งใดควรเห็นให้ได้เห็น ขอให้ออกมาตามหน้าไพ่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดเจ้าชะตาตัวตนของคุณ เลยนะคะ ให้ไพ่ออราเคิลนำสักหน่อยวันนี้ เป็นยังไงฝนตกกันดีจังเลย สุขภาพร่างกายดูแลกันนะคะ ดูแลสุขภาพกันค่ะ ใต้สำรับนะคะ เป็นเกาะกินนะคะ ตัวตนคุณตอนนี้ มีสิ่งที่มีรุมเร้าในจิตใจมากมาย นี่เลยค่ะ เกาะกินคือสิ่งที่มาก่อกวนในจิตใจของคุณที่มารับชมเนาะ อาจจะมีปัญหาเรื่องหัวใจมีปัญหาเรื่อง ที่คิดไม่ตกตอนนี้นะ นี่เลยค่ะ เกาะกินนี่คือมันบ่อนทำลายจิตใจหรือมาบั่นทอนหัวจิตหัวใจของคุณเนาะณเวลานี้คือคือจิตใจที่ไม่ค่อยสบายในช่วงนี้เนาะอันนี้ก็จะบอกได้แบบนี้เนาะจิตใจที่ไม่ค่อยสบาย มาบั่นทอนให้เราอิสระของเราเมื่อไหร่เราจะพ้นสักทีเมื่อไหร่เราจะ ก้าวหน้าหรือสว่างไสวสักที เดี๋ยวเราจะมาให้ไพ่บอกกล่าวเจ้าชะตาตัวตนห้าใบเลยนะจ๊ะ อ้าว สุดยอดเลยจ้า เจ้าชะตาห้าใบใบแรกเนาะ คุณจะได้ปลดล็อกนะจ๊ะ ปลดล็อก เข้ากับหัวข้อของเราเลยเนาะ อิสรภาพของคุณจะได้ปลดปล่อย จะได้ปลดปล่อยอิสรภาพของคุณ อิสรภาพทั้งจิตใจแล้วก็ ร่างกายเนาะ <laughs> ร่างกายบางคนถูกพัฒนาการทางจิตใจไว้หรือ ถูกดึงถูกรั้งจากวิบากต่างๆเนาะ จากผู้คนหรือว่าจากหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบ มันไปไหนไม่ได้ มันทิ้งไม่ได้อะไรประมาณนี้ ต่อไปคุณก็จะพ้นจากตรงนั้นนะจ๊ะ อ้าว ใบที่สองเป็นเทพอวยพรนะคะ เห็นไหมคะ คุณจะได้รับอิสรภาพ แล้วก็ชื่อเสียง เทวดาจะช่วยหนุนเป่าแต่ให้คุณ เปิดปากเนาะ เปิดปาก เปิดจิต เปิดใจ เปิดร่างกาย ให้คุณได้ สว่างไสวขึ้น เห็นไหมคะ เทพอวยพรสุดยอดมาก ใบต่อไปคืออะไรจ๊ะ สับไพ่ไม่เก่งเนาะแม่หมอ เอาเลยจ้ะ นี่เลยค่ะ จงรักภักดี คุณจะได้พบคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ คนที่รักคุณ คอยดูแลคุณ ปกป้องคุณ มาช่วย support แล้วก็ดูแล ทั้งอาชีพหน้าที่การงาน ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวหรือผู้คนรอบข้างนะจ๊ะ จะได้พบเจอกัลยาณมิตรที่ดี นี่เลยค่ะ จงรักภักดี จะมีคนคอยช่วย คอยอุปถัมภ์คุณ เนาะ มีคนคอยช่วย คอยอุปถัมภ์ สังคมโลกนะจ๊ะ คุณจะเจริญก้าวหน้า มีอิสระ ในสังคมโลกที่กว้างไกล คุณจะได้รับรู้ข่าวสาร หรือ จะได้เปิดหูเปิดตากว้าง จากโลกแคบๆของคุณก็จะสว่างไสวของ สว่างไสวขึ้น มีสติ มีภูมิรู้ที่ก้าวหน้ากว้างไกลขึ้น มีคนช่วยเหลือแนะนำทุกๆช่องทางนะคะ มีคนช่วยเหลือแนะนำทุกๆช่องทาง เห็นไหมคะ จะมีคนช่วยเหลือคุณยามฉุกเฉิน เวลาคุณจำนนหรือ อ่ะ เมื่อถึงเวลา เขาเรียกว่าเข้าตาจน เนาะ เข้าตาจน คุณจะมีคนช่วยเหลือยามฉุกเฉิน มีคนยื่นมือยื่นไม้มาช่วยปลดปล่อยคุณให้เป็นอิสระ นี่เลยจ้ะ หรือคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือพระองค์ใด ท่านก็จะมาโปรดคุณ ช่วยคุณ ดึงคุณ แต่คุณต้องมีสติสัญชาตญาณที่ จูนกับท่านนะคะ คือคุณต้องนับถือท่านก่อนประมาณนั้นนะคะไพ่บอกกล่าวได้อย่างนี้นะคะ แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละบุคคลเนาะอันนี้ไพ่ออราเคิลห้าใบแจกแจงให้คุณอย่างดีเลยจ้ะเดี๋ยวเราจะมาเปิด สิบใบให้นะคะ สิบใบให้เลยไพ่ ทารอต สิบใบรอบนี้จะบอกอะไรคุณแนะนำอะไรคุณอิสรภาพของคุณจะเป็นอย่างไรคะ The Hermit จ้า Hermit Hermit คือ สติปัญญาภูมิรู้ของคุณจะได้สว่างไสวคุณจะได้พบช่องทางแสงสว่าง แห่งสติปัญญาแล้ว ถ้าหากคุณจะได้ เรียนสิ่งใดเนาะ ก็จะขยับขยายมากการเรียนก็จะขยับขยายมากไพ่ใบนี้ สติปัญญาความรู้ของคุณนี่เลยค่ะอิสรภาพของคุณจะได้แผ่กระจายออกนะจ๊ะตอนนี้คือ Magician จ้าใบที่สองคุณจะเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุจะมีสติปัญญาความรู้ที่สว่างไสวที่ส่งตรงมาถึงคุณนะจ๊ะ ส่งตรงมาถึงคุณมาคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์คุณ The Magician มาพร้อมกับ Hermit คุณจะมีสติปัญญาภูมิรู้ ที่สว่างไสวที่ท่านทุกๆพระองค์เนาะ ส่งตรงมาถึงคุณสติปัญญาความรู้พรสวรรค์ทุกอย่าง อิสรภาพของคุณจะได้เปิดออกแน่นอน เพจถือดาบนะจ๊ะคุณจะพร้อมสู้พร้อมลุย กับ ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต ความก้าวหน้าความสำเร็จแล้วก็ ความมุ่งหวังของคุณขอให้คุณพร้อมด้วยสติปัญญานี่เลยจ้ะคุณพร้อมสู้พร้อมลุยแน่นอน สิบถ้วยคุณจะได้รับความสุขนะจ๊ะสิบถ้วยคุณจะได้รับความสุขความมั่งคั่งครอบครัวที่อบอุ่นคุณจะมีครอบครัวที่อบอุ่น มีครอบครัวที่อบอุ่นแล้วก็ ความสุขความสมบูรณ์ความเติมเต็มจากครอบครัวมาให้คุณ ไพ่ใบนี้ Empress จ้าเห็นไหม คุณเป็นเป็นเหมือน ผู้หญิงที่มีความสุข หรือเป็นราชินี Empress คือผู้หญิงที่สวยงามผู้หญิงที่มีจิตใจงดงามถ้าหากเป็นผู้ชายก็มีจิตใจที่อ่อนโยนแล้วก็พร้อมที่จะช่วยเหลือปกโปรดผู้คน คุณเป็นแม่เนาะเป็นแม่ในที่นี้เป็นแม่ที่คอยช่วยเหลือลูกหลานบริวารคนใกล้ชิดสนิทสนม นี่เลยจ้ะ คุณมีความอ่อนโยนอ่อนหวาน มีเมตตา The Hangman นะจ๊ะ ความทุกโศกโรคภัยของคุณการรอคอยของคุณ ที่คุณตั้งใจมุ่งหวังว่าคุณจะได้พบอิสรภาพ บัดนี้คุณจะสิ้นสุดการรอคอยแล้วนะคะ การรอคอยของคุณจะมาถึงจุดสิ้นสุด คุณรอคอยมาอย่างมีสติ คุณรอคอยมาอย่างสงบ รอคอยด้วยความสุขสงบนะคะ Two of Two of Pentacles สองเหรียญนะคะ คุณจะได้รับการ balance จะได้รับการหมุนวนกลับของชะตาชีวิต อิสรภาพของคุณที่เคยติดขัดทุกๆช่องทางไม่ว่าจะเป็นคำพูดอารมณ์ความอึดอัดขัดเคืองในหัวใจของตนไม่ไม่คลี่คลายไม่ไม่ปล่อยวางได้สักทีบัดนี้เนาะคุณจะหยุดแล้วก็มีสติ balance กลับมาได้ดียิ่งขึ้น สี่ไม้เท้าคุณจะได้พบ แสงสว่างช่องทางทุกๆช่องทางที่เปิดออกเห็นไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจหน้าที่การงานความอึดอัดขัดเคืองบัดนี้ มันจะถึงจุดที่คุณต้องพลิกผันพลิกฟื้นแล้วนะคะพลิกผันพลิกฟื้น อิสรภาพของคุณจะได้ป่าวประกาศ ให้ผู้คนได้รู้ได้เห็นด้วยสติปัญญาความรู้ของคุณเจ็ดถ้วยนะคะเจ็ดถ้วยใบนี้เห็นไหมเจ็ดถ้วย แต่มีนกตัวหนึ่งที่พร้อมที่จะโบยบินเห็นไหมคะเจ็ดถ้วยใบนี้มีนกหนึ่งตัวที่พร้อมที่จะโบยบินเป็นอิสระออกจากกรงสักทีออกจากกรงล้อมสักทีรอเวลาอยู่นะคะ เห็นไหมรอเวลาเหมือนไพ่แฮงแมนบัดนี้จะได้โผบินกลางปีกออกมาแล้ว เพื่อที่จะขยับขยายตัวเองปลดปล่อยตัวเอง ให้เป็นที่รู้ที่เห็นของคนรอบข้าง จิตวิญญาณภายในของคุณที่เคยติดขัดอึดอัดขัดเคือง ที่เคยทุกข์ร้อนเป็นทุกข์ คุณจะได้วางทุกสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างออกไปแล้วนะคะ นี่เลยจ้ะ The High Priestess คุณจะใช้สติปัญญา ภูมิรู้ลางสังหรณ์ของคุณ คุณมีเซนส์สัมผัสสัญชาตญาณที่สามารถเชื่อมต่อกับเบื้องบนได้เนาะ จะมีสิ่งที่มาบอกกล่าวคุณไม่ใช่ว่าจะมาเป็นแบบความฝันหรือกลางค่ำกลางคืนมีเซนส์มีสัมผัส มีสิ่งที่มาบางคนก็อาจจะได้เห็นนกเนาะที่เข้ามาใกล้ๆคุณ หรือบางคนมองดวงจันทร์ แล้วก็จะมีสติปัญญาที่ แล่นแล้วก็สว่างไสวสติปัญญาของคุณจะเปิดออก คุณจะได้พบอิสรภาพ ความสำเร็จของคุณสัญชาตญาณของคุณ จะสามารถบอกคุณได้ว่าคุณหลุดพ้นแล้วณเวลานี้เห็นไหมคะ การรอคอยของคุณถึงจุดที่สิ้นสุด มี Hermit เห็นไหมคะ Magician เข้ามาสติปัญญาคุณภูมิรู้ของคุณมาพร้อม Empress เห็นไหม ความเป็นแม่ความสุขสมบูรณ์ของสิบถ้วย ความ balance ของสอง สองเหรียญแล้วก็ ความสำเร็จของสี่ไม้ มากับเจ็ด เจ็ดถ้วยคือความสุขสมบูรณ์ความคิดความสร้างสรรค์ พร้อมที่จะโบยบินออก มาพร้อมกับ นี่เลยจ้ะ The High Priestess สติปัญญาภูมิรู้ แสงสว่างแห่งสมาธิปัญญา คุณจะได้พบทางออกที่สว่างไสวนะคะ เดี๋ยวเราจะมาให้ไพ่อีกสำรับหนึ่งนะคะ แนะนำคุณนะคะว่าอิสรภาพของคุณ หลังจากนี้เมื่อคุณได้อิสรภาพมาแล้ว จะมีอะไรบอกกล่าวคุณ แนะนำชีวิตของคุณหลังจากนี้ได้บ้าง เราจะมาเริ่มกันที่ ไพ่ใบแรกของอีกสำรับหนึ่งนะคะ ตัวตนของคุณชะตาชีวิตของคุณหลังจากนี้นะคะ จะมีอะไรบอกกล่าว เก้าไม้เท้า ความเบื่อหน่าย ความอึดอัด ความไม่ได้ดังใจของคุณจะถูกวางลงนะคะ นี่เลยจ้ะเก้าไม้เท้า สติปัญญาความรู้ ความไม่ได้ดังใจทุกอย่าง โอ้ยบางที โอ้ยทำไมเบื่อจัง ทำไมหงุดหงิด ทำไมไม่อยากทำอะไร ทำไม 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 นี่เลยจ้ะ คุณจะได้วางความทำไมของคุณนี่แหละลงมาก่อน ความเบื่อหน่ายเนาะ ความไม่ได้ดังใจ อยากย้ายบ้านหนี อยากหนีผู้คน อยากอยู่คนเดียว โอ้ยรำคาญจริงๆ นี่เลย มันจะออกมาแล้ว คุณจะได้พบ พ้นจากความ <laughs> อารมณ์นี้ คุณจะได้พ้นจากอารมณ์นี้ The Temperance นะจ๊ะ เห็นไหมคะ คุณจะได้เปลี่ยนแปลงโยกย้ายขยับขยาย จากเห็นไหมคะเทน้ำออกจากคนโทเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีเห็นไหมคะ จะได้เปลี่ยนออกถ่ายออกขยับขยาย จากเรื่องที่ไม่ได้ดังใจ มันก็จะเปลี่ยนเนาะ ขยับขยาย เปลี่ยนแปลง เดทนะจ๊ะ ทุกโศกโรคภัยความเบื่อหน่ายความเหงาความ ไม่เป็นอิสระทุกอย่างมันจะถูกวางมันลงจบสิ้นสักทีณเวลานี้ ฉันไม่แบกฉันไม่ยึดติด ฉันปล่อยฉันวางทุกๆสิ่งทุกอย่างทุกๆปัญหา ฉันจบที่ตัวฉันนี่แหละ ฉันไม่เอามาเป็นอารมณ์อีกต่อไปชีวิตนี้ชีวิตฉันฉันเลือกได้ ฉันไม่แบกให้มันหนักหรอกต่อไปเนี้ยฉันจะวางมันลง ฉันจะไม่อึดอัดอีกต่อไป ฉันจะเป็นตัวของตัวเอง และฉันก็จะสว่างไสว คุณใช้สติปัญญาของคุณ บอกตัวเองแบบนี้นะคะคุณมีความมุ่งมั่นมาก จบปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวคุณเอง ทุกสิ่งทุกอย่างแม้จะได้มาด้วยหยาดเหงื่อ และความสำเร็จ เห็นไหมคะสิบไม้คุณลงทุนลงแรงไปเท่าไหร่ความสำเร็จของคุณก็ได้มาเป็นสิบเท่า นี่เลยจ้ะ ปัญหาของคุณที่คุณจบคุณเคลียร์ไปบัดนี้มันก็จะเริ่มสว่างไสวเห็นผลผลิตที่งอกงาม จบสักทีจบสักที ปัญหานี่เลยจ้ะห้าเหรียญ ปัญหาเรื่องเงินของคุณใช่ไหมที่คุณอึดอัดขัดเคืองที่คุณไม่ได้ดังใจที่คุณดิวกับใครไม่ได้ทำไมชักหน้าไม่ถึงหลังหรือว่าทำแทบตายทำไมไม่สำเร็จสักทีอะไรที่คุณคิดไม่ตกวิตกกังวลเครียดทุกๆอย่างจบนะคะณเวลานี้มันจบมันเคลียร์จ้ะ ปัญหาเรื่องเงินของคุณจะคลี่คลายขยับขยายไปในทางที่ดีขึ้นเห็นไหมคะตั้งแต่นี้เลยจบไปความสำเร็จรอคุณอยู่การเงินที่เคยติดเคยขัดเคยอึดอัดขัดเคือง คุณจะได้พบอิสรภาพทางการเงินใหม่แล้วก็ทางการงานทางร่างกายทางจิตใจของคุณ คุณจะได้เปิดออกความสว่างไสวของคุณเห็นไหมคะ จะเริ่มเข้ามาหาคุณแล้ว เพราะคุณวางวางความทุกข์ความโศกลงไปเมื่อคุณวางแล้วสิ่งดีๆมันก็จะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณเมื่อคุณไม่ยึดติดกับสิ่งใดๆชีวิตนี้ฉันไม่เอาอะไร เอาอะไรไปไม่ได้ทั้งสิ้นชีวิตนี้ไม่ว่าจะเป็นเงินทองหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณคิดว่าในโลกใบนี้เมื่อคุณปล่อยระวางชีวิตเนาะ เงินทุกบาททุกสตางค์เมื่อจบสิ้นชีวิตคุณลงคุณก็ไม่สามารถเอาสิ่งใดติดตัวคุณไปได้แม้แต่สัก แดงเดียวเนาะเมื่อคุณคิดแบบนั้นได้คุณจบปัญหาความคิดสติปัญญาของคุณคุณก็จะวางเรื่องทุกๆอย่าง เรื่องงานเรื่องเงินเมื่อคุณวางได้เมื่อไหร่เมื่อนั้นสิ่งเหล่านั้นจะสะท้อนกลับมาหาคุณเงินทองทรัพย์สินเงินทองการงานความสำเร็จทุกอย่างจะย้อนกลับมาหาคุณแบบ แบบหน้ามือหลังมือเลยนะคะ แบบหน้ามือหลังมือเนาะ เห็นไหมคะหก ไม้หกดาบ การรอคอยของคุณกำลังเป็นผล การรอคอยของคุณกำลังประสบความสำเร็จ คุณจะใช้ความชุ่มเย็นของคุณ จิตที่อ่อนโยนของคุณ รอเวลาอย่างมีสติ รอรับความสุข รอรับความ สำเร็จ การเดินทางของคุณ ล่องลอยไปอย่างมีความสุข ก้าวเดิน ลอยลำไปอย่างมีความสุข นี่เลย คุณใช้สติปัญญาของคุณสี่ดาบนะจ๊ะ ช่วงเวลานี้ให้คุณหยุดคิดตรึกตรองอยู่กับตัวเองอยู่กับลมหายใจบ้าง ให้ตัวเองผ่อนคลายอยู่กับลมหายใจ มีสนะมีสมาธิทำสมาธิดูบ้างเนาะ ให้มีความคิดที่ ลาพักร้อนพักผ่อนตรึกตรองอยู่กับตัวเองดูจิตดูลมของตัวเองบ้าง ช่วงเวลานี้ มันจะช่วยเติมเต็มให้ชีวิตคุณ สว่างไสว นี่เลยจ้ะ หยุดดูปัญหา หยุดมอง พร้อมที่จะรับ ใช้สติความชุ่มเย็นของตัวเอง ตั้งรับ ตั้งรับกับทุกสิ่งที่เข้ามาเนาะ มันจะเปิดออกอย่างสว่างไสวแน่นอน เห็นไหมคะ แปดเหรียญ เมื่อคุณตั้งใจทำอะไรลงไปแล้ว ด้วยความไม่เครียด ด้วยความไม่มีความฟุ้งซ่าน ด้วยจิตใจที่อ่อนโยน ผลลัพธ์ที่คุณจะกลับมาได้ณเวลานี้ คือคุณหาด้วยความสุข คุณหาด้วยไม่มีความเครียด คุณหาเงินหาทองด้วยความสุข เงินทองความสุขก็จะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณทุกๆช่องทางเห็นไหมคะ คุณจะได้สร้างได้พบ นี่เลย จบ จบปัญหาเรื่องเงิน จบปัญหาเรื่องเงินทุกๆช่องทางเนาะ บัดนี้มันก็จะหลั่งไหลเข้ามาแล้วนะจ๊ะ เมื่อคุณมีความอ่อนโยนกับเงินกับทองเนาะ เมื่อคุณมีความไม่เครียด อิสรภาพของคุณถูกปลดปล่อย ให้เปิด สิบถ้วยนะคะ สิบถ้วยคือความสุขความสมบูรณ์ ความสุขอีกครั้งของครอบครัวของคุณที่เคยฝืดเคืองที่เคยขัดสนบัดนี้ก็จะได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข อยู่ร่วมกันในที่นี้อาจจะมีครอบครัวที่อบอุ่นขึ้น การเงินการทองขยับขยายดีขึ้น คุยกันเจรจาประชาสัมพันธ์ คุยกันเป็นภาษาดอกไม้ มากขึ้นเนาะ เป็นภาษาดอกไม้ไม่มีความเครียดให้กัน ความสุขในครอบครัวก็จะมากขึ้น เห็นไหมคะ ถึงบางคู่อยู่ด้วยกัน บางคู่ไม่ได้อยู่ด้วยกันก็ไม่ได้แปลก แต่ก็มีความสุขได้ เมื่อเงินทองมันไม่ มัน smooth เนาะ เมื่อเงินทอง หลั่งไหลเข้ามาโฟเข้ามาอิสรภาพของคุณ ก็จะมีความสุขความสำเร็จในครอบครัวมากขึ้น คุยกันแบบ ภาษาดอกไม้มากขึ้น <laughs> ภาษาดอกไม้ The World ค่ะ โอ้ย ความสุขสมบูรณ์ของคุณครอบครัวของคุณความเจริญทุกๆช่องทาง หลั่งไหลเข้ามาหาคุณแล้วนะคะ ณ เวลานี้ชีวิตหน้าที่การงานของคุณจะได้เติบโตและขยับขยาย ทุกๆช่องทางเห็นไหมคะ อิสรภาพของคุณถูกเปิดออก เปิดรับความสุข เปิดรับความสงบ เปิดรับความร่มเย็น เปิดรับความสว่างไสว โชคลาภความมั่งมีทุกช่องทางนะคะ ปลดปล่อยซึ่งความทุกโศกโรคภัย เพจถือไม้นะจ๊ะ คุณจะมีลูกหลานบริวารที่คอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ บอกง่ายว่ามาง่าย ลูกน้องบริวารหรือคนใกล้ชิดสนิทสนม ได้พบกัลยาณมิตรลูกหลานเนาะ คนที่ไว้ใจได้ประมาณนั้น นี่เลยค่ะ คิงถือถ้วย คุณจะได้พบคนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ผู้ใหญ่ใจดี หรือคนที่มาสนับสนุนคุณในหน้าที่การงานคอยช่วยให้คำปรึกษา หรือจะได้พบผู้ใหญ่ใจดีที่มาคอยชี้แนะแนวคุณ ทุกๆปัญหาของคุณมีทางออกเห็นไหมคะ ควีนถือดาบจิตใจที่เข้มแข็งของคุณสามารถนำพา ชีวิตคุณให้เจริญรุ่งเรืองได้ จิตใจที่เข้มแข็งที่จะปลดปล่อยความทุกข์โศกโรคภัยออกไป คุณตัดความเครียดความวิตกกังวลปล่อยวางออกไป คุณมีความเข้มแข็งในจิตในใจของคุณต่อสู้กับสิ่งเหล่านั้น ชีวิตของคุณหน้าที่การงานของคุณก็จะสว่างไสวขึ้น เติบโตเลยหกถ้วย หกไม้เท้า หกไม้เท้า เห็นไหมจ๊ะ การงาน ความสำเร็จ ความโชติช่วงชัชวาล ชื่อเสียง นี่เลย สติปัญญาความรู้ของคุณ การงานที่ยาวนานมันจะเปิดมาหาคุณนะจ๊ะ ทุกสิ่งทุกอย่างชีวิตหลังจากนี้ อิสรภาพของคุณจะให้พบความสว่างทางหน้าที่การงานรายได้ทุกๆช่องทาง ใบสุดท้ายจะเป็นอะไรคะใบสุดท้ายเป็นอะไรออกมาอย่างแม่นยำเนาะ มีชี้แนะชี้นำอะไรก็ออกมา สุดยอดมาก สเตนนะจ๊ะ ภูมิรู้ของคุณสติปัญญาของคุณที่คุณต่อสู้กับ กับความทุกข์มาทั้งชีวิตเนาะ บัดนี้คุณวางได้ปลงได้กับทุกๆเรื่อง อิสรภาพของคุณจะได้แผ่กระจาย แผ่รังสีของตัวเองให้ผู้คนได้รับรู้ คุณจะครบพร้อมทั้งสติปัญญาความรู้และก็ความสามารถชีวิตของคุณจะเปิดออกผลิบาน พ้นจากวิกฤต ความทุกโศกโรคภัยทั้งปวง นี่เลยค่ะ คุณสามารถใช้สติปัญญาความรู้ของคุณต่อสู้กับทุกๆปัญหา การปล่อยวางของคุณทำให้คุณประสบความสำเร็จ คุณจะพ้นพ้นจากวิกฤตเรื่องการเงิน เห็นไหมคะ The World คือความอุดมสมบูรณ์เห็นไหมคะ ที่คุณจะได้ครบพร้อมที่จะได้ คุณจะมีครอบครัวที่อบอุ่นและก็ดีงาม คุณจะได้สร้างและลงทุนด้วยสติปัญญาของคุณเห็นไหมคะ เติบโตทุกๆใบ สวยงามมากเลยค่ะ อิสรภาพของคุณจะถูกเปิดออก จะถูกให้คุณหลุดพ้นจากพันธนาการความทุกโศกโรคภัยทั้งปวงนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่มีโอกาสมาเปิดไพ่ให้คุณในวันนี้ หากมีสิ่งใดขาดตกบกพร่อง หรือล่วงเกินผู้ใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะคะ ขอบคุณขอบคุณขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ